หลายคนอยากตั้งธุรกิจมาก แต่เจอสภาพเศรษฐกิจรอดก็ไม่ใช่ว่าง่าย
Customer experience เนี่ยสำคัญมาก แค่ว่าอาหารอร่อย แต่เขาต้องได้ความรู้สึกดีๆกลับไป
การทำคอนเทนต์กับ Emily's เนี่ยมันมี Impact มหาศาลมาก
เริ่มทำแบรนด์นะคะเราก็มีใส่ตัวตนของเราลงไปด้วย เวลาเราสื่อสารกับลูกค้าออกไปพอลูกค้าเขาได้สัมผัสความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกค้าก็เลยเหนียวแน่น
หนึ่งเมนูมันมีความเสี่ยงใช่ แต่เรามองเป็นจุดแข็ง ถ้าในเมื่อเรามีหนึ่งเมนูอะเราต้องทำให้หนึ่งเมนูเนี้ย perfect ที่สุด วันหนึ่งเขาเดินขึ้นมาแล้วเขาอยากทานเส้นหมี่ไก่ฉีกเขาจะนึกถึง Emily's เป็นที่แรก
สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวทย์นะครับแม่อาหารในเมืองไทยเนี่ยเปิดกันเยอะแยะ แต่ไปเจอนี่หมี่ไก่ฉีกกล่องเท่าเนี้ยราคาแบบเนี้ยแต่โอ้โหระเบิดเถิดเทิงนะครับ วันนี้ได้คุยละเจ้าของกิจการผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแต่ต่อไปนี้จะผ่านยังไงกันต่อนะครับผมอยู่กับคุณเพชรนะครับซึ่งก็รู้จักกันดีในชื่อจริงก็คือนัยนชนก ปัทมสิงห์ ณ อยุธยานะครับและอีกท่านก็คือคุณพัฒน์ครับธภรัท เวโรจน์ฤดีนะครับทั้งสองเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้ง Emily's เส้นหมี่ไก่ฉีกโด่งดังมากๆเลยนะครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับฮะโอ้ผมก็เคยลองทานเส้นหมี่ไก่ฉีกนะครับแล้วอันนี้พูดตรงๆเลยนะครั้งแรกที่ทานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อะไรราคาขนาดนี้มันขึ้นมาในใจเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วได้ยินเสียงพูดอย่างนี้บ้างไหมครับ
มีค่ะก็
ในช่วงแรกๆค่ะ
ช่วงแรกๆที่เปิดก็จะมีค่ะแบบส่วนมากเราเข้าใจได้ค่ะที่จะมีกระแสแบบนี้เนาะในตอนช่วงแรกๆที่เราขายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ยึดมั่นยึดหลักเดิมค่ะเท้าความก่อนว่ามันเป็นอาหารสูตรที่บ้านนะคะตอนที่ตกลงจะขายเนี่ยเราก็คุยกันว่า
อ่า โอ้ อ่า
ขายได้แต่ว่าต้องเป็นแบบที่ที่บ้านทานเท่านั้นนะวัตถุดิบทุกอย่างต้องเป็นแบบที่ที่บ้าน
เหรอ อืม
ที่เราคัดสรรมาแล้วค่ะ
เลือก
เหรอ
ใช่เพราะฉะนั้น
อืม
รับได้ไหมถ้าเราจะขายกับราคานี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกันค่ะเราก็ตกลงกันว่าโอเคเราจะยืนพื้นที่ราคานี้แล้วเราก็เชื่อมั่นว่า
อ่าฮะ อืม อืม
ถ้าใครได้เปิดกล่องลองทานแล้วเนี่ยก็จะรับรู้แน่นอนว่ามันคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ นี่คือจุดกำเนิดของไก่ฉีกขึ้นมานะครับอ้าวเริ่มตอนเคาะตอนแรกใครเป็นคนคิดครับที่อยากจะทำ
ใช่ค่ะ
จริงๆเป็นสูตรที่บ้านเขา
สูตรที่บ้านนะ
ใช่ค่ะที่บ้านเขาแล้วเรามารู้จักกัน
อืม ครับ
คุณแม่เขาก็มาทำให้พัดทานค่ะพัดก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยรสชาติมันอร่อยมากแล้วมันก็เป็นเอกลักษณ์ด้วยความที่เราเป็นคนแบบสายก๋วยเตี๋ยวค่ะสายเตี๋ยว
อ่า อ่า โอ้ เหรอ
ชอบทานอยู่แล้วแต่ไม่เคยทานอะไรที่มันรสชาติแบบนี้เลยก็เลยขอเขาบอกว่าเอ้ยขอลองเอามาขายได้ไหม
อ่าฮะ
ถ้าขยายจุดกำเนิดจริงๆอะค่ะคือเราเกิดมาจากโควิดค่ะ
ครับ เอาเหรอ
ใช่ค่ะจริงจริงๆแล้วไม่ใช่ธุรกิจแรกของพัดกับเพปค่ะ
ช่วงโควิด อ๋อครับอืม
เรา รู้จักกันแล้วเราก็มาทำธุรกิจด้วยกันเนี่ยเป็นเครื่องดื่มก่อนค่ะซึ่งเป็นสูตรฝั่งเขาค่ะ
อืม ไปสู่ฝั่งนี้
กลับกันค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคอ่าฮะ
ใช่แล้วตอนนั้นเราก็เหมือนแบบมีเปิดหน้าร้านที่ห้างค่อนข้างเยอะ
เปิดวันแรกล็อก
เหรอ
ใช่ค่ะ
ดาวน์เลยค่ะ
อุ้ยจริงอะเปิดวันแรกก็
จริงค่ะ
จริงจริงค่ะ
ล็อกดาวน์เลยเหรอฮะ
วันแรกเลยค่ะช็อกอยู่ค่ะ
จริงค่ะ ช็อกมากก็คุยกันว่าแบบโอเคเราต้องแก้ปัญหาแล้วเราทำยังไงได้บ้างซ่งต้องบอกว่ามันเป็นทิปที่เอามาใช้ใน
เหรอ อืม อืมึ
Emily's ด้วยค่ะแต่ตอนนั้นก็คือพอล็อกดาวน์เนี่ยห้างเนี่ยเขาเปิดเขาบอกว่าเขามีวิธีเดียวเลยคือเขาจะเปิดให้เรา
อ่าฮะ
Delivery ได้อย่างเดียวซึ่งจะให้พี่ไรเดอร์เนี่ยเดินเข้ามาเอาของในห้างได้
อ่า อ่าฮะ
อันเนี้ยเป็นจุดที่ทำให้เราเห็น
อืม
แบบช่องว่างของ
ช่องว่าง
Delivery ว่าเฮ้ยเรา เราไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านก็เราก็ขายได้นี่นาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเริ่มคิดอย่างนี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็เลยทำให้พอเปิด
อืม
Emily's เนี่ยเราออนไลน์ล้วน
ครับ
ใช่ค่ะจริงๆเราเปิดร้านอาหารมาเมนูแรกเนี่ยเป็นพายค่ะเป็นสูตรที่บ้านเหมือน
เออ พาย อืม
เป็นพาย
กันค่ะ
ครับ
ฝรั่งเศส
เป็นเรียกว่าวูลวองนะคะเป็นพายไก่ที่บ้านอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืม อ่าฮะ
เราขายเมนูเนี้ยเมนูแรกค่ะแล้วพอเราจริงๆการตอบรับก็โอเคเลยนะคะ
อ๋อ ดีอืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเปิดเมนูที่2กันไหมในเมื่อเมนูแรกมันออกมาได้ดีอะไรเงี้ย
อ่าฮะ เออ
ปรากฏเมนูที่2มันบูมแบบ คือเกินกว่าที่คาดไว้เยอะมากจนต้องหยุดผลิตพายแล้ว
อืม จริงเหรอ
มาทำเส้นหมี่ใช่ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยเราได้อะไรจากสิ่งที่เราวางแผนครั้งแรกแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยฮะ
ได้เยอะเลยค่ะแบบ
อืม อืม
คิดว่าธุรกิจ Emily's เนี่ยเวลามีคนถามว่า
อืม
มี struggle หรือว่ามี major ความผิดพลาดอะไรใหญ่ๆไหมอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
คือแทบไม่มีค่ะเพราะว่าอันแรกเนี่ยมันเจอมาโหดมากแล้วก็เราก็ล้มลุกคลุกคลานชนิดที่ว่าแบบอุ้ยทำชาอยู่
อ่า อ๋อ อ๋อ
2-3 ปีนะคะ
เหรอครับ
ที่เราล้มลุกคลุกคลานกันอะไรเงี้ยคือแบบว่า
อ๋อ
ลองทุกอย่างทำทุกอย่างมาเลยรู้หมดว่าเช่นโอเคธุรกิจเนี้ยเราจะไม่มีหน้าร้านนะเราจะออนไลน์แล้วเราจะเน้นทำให้ลูกค้าได้
อ่าฮะ
experience จาก product เราอย่างเดียว
ครับ
ทำยังไงก็ได้ให้ product น่าจดจำรู้สึกประทับใจเมื่อได้ทานทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องอยากมาทานซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือจุดที่เราเน้นเลยค่ะแตกต่างจากจุดตอนชำชามากว่า
อืม อ่าฮะ อ่า อ่า อ่าฮะ
โอเคเราต้องเน้นที่หน้าร้านเราต้องเน้นร้านสวย
อ่า อ่าฮะ
ซึ่งเราก็ยังตอบไม่ได้ด้วยซ้ำตอนนี้ว่าสวยแล้วมันเป็นยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยคือ
<laughs> ครับฮะอืม
ใช่ค่ะเนี่ยคือจุดที่เรียนรู้เยอะมากๆเรา
อืมอืม
เห็นโอกาส
ครับ
ในออนไลน์
อืม
สูงขึ้นเยอะมากๆจากธุรกิจแรกจริงๆแล้วอะค่ะเส้นหมี่ไก่ฉีกเอมิลี่เนี่ยเริ่มมาเล็กมากนะคะ
อืม เล็กๆเลยอืม
เราขายวันแรกแบบ10 กล่อง
10 กล่อง 20 กล่องค่ะเพราะว่าเราเปิดเป็น
10กล่อง 20 กล่อง
ค่ะ
pre-order ค่ะ
เป็น pre-order ด้วยอ่า
เป็น pre-order เราทำเอง 2คนค่ะเพราะว่า
อ่าฮะ
เมื่อกี้ที่เราว่าโอเคเราจะทำยังไงที่เราจะไม่ต้องเอาพนักงานออกใช่ไหมคะแต่เราก็ไม่สามารถลงทุนเพิ่มได้เหมือนกัน
ครับ อ่าใช่อืม
เพราะฉะนั้นธุรกิจต่อไปที่เราจะทำเนี่ยหนึ่งต้องลงทุนต่ำแล้วเราไม่สามารถที่จะหาพนักงานมาเพิ่มได้แล้วเราแค่ต้องดูแลคนที่มีอยู่ให้ดีที่สุด
อ่าฮะ อ๋อ
กลายเป็นว่าเส้นหมี่เนี่ยเพชรประพัฒน์เราทำเองหมดค่ะ
ลงมือทำเองค่ะ
เอาลงมือทำเองด้วย
เป็น home kitchen เลยค่ะ
ใช่ลวกเองคลุกเอง
อ๋อ
ฉีกไก่เองทำเองทุกอย่างเลยค่ะ
ฉีกไก่เอง
จุดเปลี่ยนจริงๆน่าจะเป็นไปออก
อืม
pop-up booth แล้ว
อืม
มีคอนเทนต์หนึ่งที่พัดเขาลงแล้วแบบ
อืม
คลิปมันไวรัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันที่ไปออก
อ่าฮะ
pop-up booth ก็แบบคนมาต่อคิวแบบ
เยอะ
เยอะมากเลยเรียกว่ายิ่งกว่าหางว่าวอีกอะ
เยอะมากค่ะ
คือไม่ได้คิดเลยค่ะเข็นของไป2คนค่ะเข็นไปขายเองค่ะ
เลยฮะ เอาไข่เองอีก
เงยหน้าขึ้นไปตกใจค่ะแบบว่า
เห็นเป็นปลายแถวแล้วค่ะ
คนมารอที่หน้าบูธเรา
ใช่
ใช่
โอ้อะก่อนที่จะไปถึงตอนออดบูธ
ค่ะ
pop-up ที่ระเบิดเถิดเทิงอะไรเนี่ยนะฮะเริ่มได้10 20 30 50ตรงเนี้ยคิดแล้วยังครับว่าเรามาถูกทางแล้วหรือว่ามันอาจจะเอ๊ะฟลุก
เชื่อไหมคะว่าไม่ได้คิดค่ะ ก็คือพยายามตอนนั้นด้วยความที่ทำกับเพชรสองคนเรายังไม่ได้จัดตั้งบริษัทเป็นชิ้นเป็นอันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือคิดในใจว่าทำทุกวันให้ดีที่สุด
เหรอ อ่าฮะ อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ่า
พยายามทำให้มันแบบว่าประทับใจลูกค้ามากที่สุดเพื่อให้
ใช่ แค่นั้นเลย
อ่า
ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำแค่นั้นไม่ได้มีโมเดลทางธุรกิจหรือว่าวาง framework อะไร2
อ๋อ ไม่มีเลย
ปี 3 ปี 5 ปีไม่มีนะคะ
เลย
คิดแค่ว่าทำยังไงก็ได้ให้ถ้าเขาจับกล่องนี้แล้วเขาต้องอยากกินอีกรอบ
พอวันแรกที่ไปเปิดบูธวันแรกเลยที่เป็น pop-up booth เนี่ยยังจำได้ไหมวันไหนเมื่อไหร่
จำได้ค่ะ
จำได้ค่ะที่ Empire Tower ค่ะ
อ่ะ
เราทำธุรกิจเครื่องดื่มอยู่แล้วเราก็มีไปออกบูธตามห้างอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้บูธที่เราเช่าตอนนั้นอ่ะมันเป็นเหมือนบูธค่อนข้างใหญ่
ครับ
อ่ะพอฝั่งหนึ่งขายชาอีกฝั่งหนึ่งมันยังเหลือพอจะ
อ่า
display อาหารได้อยู่เราก็เลยแทรกเข้าไปคิดแค่นั้นเองค่ะ
อ่า อ๋อ
ก็ไม่
ว่าแบบ
เออ
ได้ลงทุนอีกค่ะใช่
ก็ไม่ลงทุนอีกคือเอาพื้นที่ที่เราเช่าเหลือเนี่ยแต่ไม่รู้มันจะทำอะไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ใส่บะหมี่ฉีกเข้าไปเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คิดซะว่าอ่ะโทษนะถ้าเป็นภาษาชาวบ้านลูกเมียน้อย
ประมาณ
เพราะ
ประมาณนั้นค่ะ
นั้น
ถูกไหม <laughs> ถูกไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าพนักงานอ่ะยืนขายชาไปเพบกับพัดยืนขายเส้นหมี่
ใช่ค่ะ
โอ้เหรอ
คือทำให้มันตรงเนี้ยต้องไม่มีต้นทุนอะไรทั้งนั้นเรา
โอ้ เออ
เพราะเราแบกเพิ่มตอนนั้นก็ไม่ไหวแล้วค่ะ
พยายาม ไม่ไหวแล้วใช่ค่ะ
เพราะจากวันนั้นที่ตึกเอ็มพายเริ่มมีพื้นที่แล้วมันเริ่มดังตั้งแต่วันนั้นเลยหรือเปล่าครับอืม
เริ่มเป็นกระแส
ก็เริ่ม เป็นกระแสค่ะลูกค้าก็ไปบอกปากต่อปาก
เป็นกระแส อ่า
เพ
ใช่
อ่าอืม
ใช่ค่ะเพว่าถ้าจากประสบการณ์เราเนอะเราเรียนรู้ว่าการที่ขยายให้ยั่งยืนที่สุดอะค่ะคือจริงๆมันคือการปากต่อปากค่ะ
ครับ อืม อ่าฮะ
เพราะว่าการสมมติคือโซเชียลมีเดียมันมีส่วนนะคะสมัยนี้เพราะว่าคนก็เล่นโซเชียลมีเดียเยอะแต่เพว่ามันเป็นการรอคนใหม่ๆเข้ามาลองแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราทำให้คุณภาพมันไม่ได้
ครับ ต่างกันเยอะนะนะฮะ อืม
meet กับที่เราขายอะค่ะ
อ่า
มันจะไม่เกิดการซื้อซ้ำใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเพว่าตรงการไอ้พวกคุณภาพแล้วก็การที่เขาได้สิ่งที่เขาดี
ถูกต้องใช่ อืม อ่า
สิ่งที่เขาประทับใจแล้วเขาไปพูดต่อ
ครับ
มันน่าเชื่อถือกว่าเหมือนเราเหมือนมีเพื่อนมาบอกว่าร้านนี้อร่อยกับเราฟังในโซเชียลมีเดียว่าร้านนี้อร่อย
อ่า อ่า
เราก็จะเชื่อใจเพื่อนเรามากกว่าใช่ไหมคะมันเป็นแบบนั้นเลยค่ะ
เชื่อมากกว่าถูกไหมอ่า แหมปากต่อปากแล้วทีเนี้ย เกิดอะไรขึ้นต่อครับขายไม่ไหวหรือเปล่าหรือว่าแบบทำไม่ทันหรือเปล่าหรือเกิดอะไรขึ้นต่อฮะ
ก็ดึงพนักงานที่ทำชาทำอย่างอื่นคือมาทำเส้นหมี่ไก่ฉีกอย่างเดียวเลยค่ะ
เออ
ใช่คือ
ใช่ค่ะ
โอ
ช่วงแรกๆมันจะมีกระแสว่าแบบ
้
เอ้ยทำไมสั่งยากทำไมแบบมีน้อยทำไมต่อคิวแล้วไม่ทันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมันเป็นเพราะว่าด้วยความที่เรามีหลักมั่นว่าคุณภาพต้องมาก่อน
ครับ
คุณภาพต้องมาอย่างแรกใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
เราเลยเลือกที่จะทำเท่าที่คุณภาพเราสามารถให้ได้ค่ะสมมติว่า
ให้ได้อืม
ณตอนนั้นเรามีกำลังผลิต100กล่องที่ perfect
ครับ
แต่เรารู้ว่าเราจริงๆ200กล่องเราก็ขายได้ใช่ไหมคะเราไม่ขายค่ะ200 กล่องเราจะขายแค่100กล่องที่เรามั่นใจว่ามัน
อ๋อ เอาเราไม่ขาย
perfect เท่านั้น
เลอ
อย่างที่บอกค่ะแบบตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เรื่องที่เราไม่
อืม อืม
compromise เลยคือคุณภาพค่ะ
คือคุณภาพ
ใช่ค่ะ
แม้แต่ไรเดอร์เองก็ยังบ่นถูกไหมฮะ
อ๋อแรกแรก
มีบ้างค่ะในช่วง
เลอ
แรกแรกๆใช่
แรก
เขาบ่นยังไงเพราะได้ความรู้สึกอื้อหือรอนานมาก
ค่ะ ค่ะ คืออาจจะด้วยความที่แรกๆตอนเราเปิด delivery ครั้งแรก
อ่าฮะ
คือพอเราเปิด pop up ก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
pop up เนี่ยก็มีคนมาต่อคิวเราคุยกันว่าเฮ้ยเราลองลงแพลตฟอร์มไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ซึ่งแรกๆตอนที่เราเปิดอะ เราไม่ได้ expect ค่ะว่าเปิดมาแล้วออเดอร์มันจะแบบ
ทะลัก
ทะลักใช่ค่ะ
อ่าใช้คำว่าทะลักดีกว่าอ่า
เราก็ตกกระจายอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้โอเคเราอาจจะมีการผลิตที่อาจจะยังไม่ทันพี่ไรเดอร์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม ครับอืม
ตรงเนี้ยเราก็มาปรับจูนกันแล้วเราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากพี่ไรเดอร์ทำให้เรารู้ว่าเออจริงๆธุรกิจที่เป็น
อ่าฮะ
delivery เนี่ย
อืม
กับพี่ไรเดอร์เนี่ยมันเหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าค่ะ
อ๋อใช่อืม
ใช่คือ เราก็ด้วยความที่แบบพัดกับเพบอะเราทำกันเองใช่ไหมคะแปลว่าเราเป็นคนยื่น
ครับครับ
ยื่นของให้ไรเดอร์เองด้วยเพราะเราทำเองทั้งหมดใช่ไหมคะ
ถูกต้อง อ๋อฮะ
ทำให้เรามี relationship กับเขาค่อนข้างเยอะค่ะนั่งคุยกันนั่งรู้ว่าเอ้ย
อ๋อ อะฮะครับ
pain point พี่คืออะไรอ๋อพี่ร้อนเหรอพี่ไม่มีที่พักเหรอพี่มาพักตรงนี้ได้นะหนูมีน้ำให้
เออ อ๋อ
กลายเป็นว่าพอเรามีบางวันที่เราอาจจะเคลียร์แถวได้ไม่เร็วมากเฮ้ยไม่เป็นไรพี่รอได้พี่เข้าใจ
ครับ อา อา
เราช่วยเหลือกันค่ะใช่เรามองว่าเขาเป็นตัวแทนลูกค้าด้วยเนาะ
<laughs> อ๋อครับอะฮะ
ใช่ค่ะเหมือน
อะฮะ
อืม
เราน่ารักกับเขาเขาก็น่ารักกับเราค่ะ
อ๋อ ครับ อะฮะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการรักษาเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ดีกับช่องทางการจัดจำหน่าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะไรเดอร์ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ถ้าหลังๆนี้พี่ไรเดอร์มาช่วยจัดของก็มีค่ะ
อ้าวจริงเปล่า เอาไปช่วยเลยเหรอช่วยแพ็ก
ไหวไหมทันไหมพี่ช่วย
เดี๋ยวพี่ช่วยแพ็ก
มีอย่างนี้ค่ะใช่หรือว่า
<laughs>
บางทีลูกค้าทักมาบอก
อือฮึ
ไรเดอร์น่ารักมากเลยมาบอกว่าเออแบบพี่ต้องสั่งนะ
ครับ
Emily's อร่อยมาก
ครับ
แบบไปขายของให้เราอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอโอ้โฮ
ว่าแบบให้สั่งอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
คือแบบคือมันน่ารักอะค่ะมัน
เป็นความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันค่ะ
เป็นเรื่อง
ครับ
ราวดีๆมากๆค่ะกับพี่ไรเดอร์ใช่ค่ะ
อะฮะ ก็ยังสงสัยว่าปกติร้านทั่วๆไปเนี่ยก็จะต้องตั้งเมนูมาหลายๆเมนูเสร็จแล้วก็วัดดวงกันไปเลยว่ามันจะเหลืออยู่แค่2
ค่ะ
3หรือ4หรือ10เมนูที่ขายดี
เข้าใจค่ะ
ค่ะ
แต่ร้านนี้ทุ่มเมนูเดียวอะ
ค่ะ เหมือนเราก็มีความเชื่อว่าการที่หนึ่งเมนูมันมีความเสี่ยงใช่แต่เรามองเป็นจุดแข็งค่ะว่า
อืม นะ
ถ้าในเมื่อเรามีหนึ่งเมนูอะเราต้องทำให้หนึ่งเมนูเนี้ย
ครับ
perfect ที่สุด
ครับ
ดีที่สุดถ้าลูกค้าจะทานเมนูเนี้ยต้องนึกถึงเรา
อืม
ถ้าวันหนึ่งเขาเดินขึ้นมาแล้วเขาอยากทานเส้นหมี่ไก่ฉีกเขาจะนึกถึง Emily's เป็นที่แรก เราคุยกันตลอดว่า
อา
โอเคเราจะมีหนึ่งเมนูนะ
ครับ
ถ้างั้น
อืม
มันต้องเป็นเมนูที่
ทำให้มันดีไปเลย
perfect ที่สุด
ต้อง perfect ที่สุด
ต้องไม่มี flaw ถ้าลูกค้าทานต้องประทับใจทุกครั้ง
เออ อะฮะ
เราเลยเอาหนึ่งเมนูมาเป็นจุดแข็งของเราแทน
กลายเป็นจุดแข็งไปเลยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นร้านอาหารเดียวในประเทศไทยที่มีแค่เมนูเดียวด้วยนะเนี่ยเหลือเชื่อเลย
ค่ะ
นะครับเมนูเดียวเลยถึงขนาดนี้ไม่อยากคิดจะมีเมนูที่2เลยครับ
เราจริงๆเราก็มีคุยกันอยู่ตลอดค่ะ
อะฮะ
แต่ว่าจริงๆนะตอนนี้เราเลือกที่จะขยายหนึ่งเมนูเนี้ยให้มันไป ทั่วทุกที่ที่เราอยากให้ไปก่อนอยากให้เมนูเนี้ยมันไปถึงปากใครหลายๆคนให้มันได้ไปถึงอาจจะเป็นจังหวัดอื่นๆให้มันอยู่ทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 ครับครับได้ยินมาว่ามากกว่านั้นแล้วตอนนี้ไปถึงสิงคโปร์แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
แล้วก็ระเบิดเถิดเทิงที่สิงคโปร์ด้วยอีกต่างหากเกิดอะไรขึ้นครับมาตอนนั้นครับ
ใช่ค่ะ เราตัดสินใจลองไป pop-up booth ที่ต่างประเทศดูค่ะโดยเริ่มต้นจากประเทศที่แบบว่าใกล้เคียงในประเทศไทยหน่อยก็
อา อืม อะฮะ
อืม
คือที่แรกไปที่สิงคโปร์ค่ะ
สิงคโปร์เลยอะฮะ
ใช่ค่ะผลตอบรับคือแบบดีเกินคาดมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเราก็ไปทำครัวที่นั่นด้วยถูกไหม
ถูก
ใช่
ครับ
ต้องค่ะ
ค่ะนี่ก็ทำเองกันหมดเพชรเป็นคน
อ๋อ
ใช่
ขายพัดเข้าครัวทำเองเลยค่ะ
เข้าครัวทำ อา
ใช่ค่ะ
โทษนะครับร้านนี้มีแค่2คนเหรอครับเนี่ย <laughs> ครับ
คือแบบว่าเราก็เหมือนพอเราไปอยู่ตรงนั้นนะคะเราก็ยิ่งรู้สึกว่าโอ้โหแบบ
อะฮะ
อยากจะไปจับลูกค้าเองว่าคุณเป็นใครอะแบบ
เออ อ๋อ
ที่มาหาเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
เออ ฮะ
เป็นความคิดที่รู้สึกว่าคิดถูกมากค่ะที่ไปขายเองเพราะแบบ
ครับ อืม
พอ moment ที่เราเห็นว่าแบบลูกค้าเขามาต่อคิวแล้วเราได้คุยกับเขาได้คุยทุกคนคนต่อคนนะคะแบบ
อือฮึ เลยอืม
เออมันเลยทำถามทุกคนเลยนะคะว่าแบบเฮ้ยทำไมถึงมาต่อคิวแบบ
อะฮะ อ
เคยทานมา
รู้จักเรามาก่อน
า
ก่อนไหม
อะไรเงี้ยเราคุยกับเขาทุกคนนะคะเขาก็จะแบบ
อ๋อ เลยอืม
พารากอนเนี่ยทานทุกครั้งที่มาประเทศไทยเลยแบบดีใจมากนะมาเปิดถาวรอะไรแบบเนี้ย
เหรอ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนต่างชาตินะคะ
โอ้ เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ผมสนใจมากเลยผมว่าเรื่องการใช้ Social Media หรือการทำคอนเทนต์เนี่ยกับ Emily's เนี่ยมันมี Impact มหาศาลมาก คือจริงๆมีแผนอะไรบ้างไหมครับเวลาทำในแต่ละครั้งนะครับคุณปัด
จริงๆก็ไม่ได้เชิงเป็นแผนค่ะแต่พัดกับเพบตั้งใจว่าเราจะทำคอนเทนต์ที่ใส่ตัวตนของเราลงไปด้วยใช่ไหมคะเวลาเราสื่อสารกับลูกค้าออกไป
อ่าฮะ อ่า
มันเลยมีความเป็นตัวตนของเราทั้งคู่อยู่
ตัวเรา อ๋อ
พอลูกค้าเขาได้สัมผัสอะไรเงี้ยเขาเห็นความตั้งใจของเราพัดว่ามันความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกค้าก็เลยเหนียวแน่นค่ะ
อ่า อ่า เหรอฮะลองยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าตัวตนเวลานึกถึง
ใช่
Emily's คือทั้งสองคนยังไงอย่างเงี้ย
พัดคิดว่า Emily's พัดเพปเหมือนเราเป็น Family Oriented ไหม
อื
เรา humble ค่ะเราจะจริงใจแล้วก็
ม อืม
พร้อมรับฟังลูกค้าเสมอค่ะ
อ่า
เพคิดว่าจริงๆอะtarget content เราแรกๆนะคะตอนที่ยังไม่ได้มีคนติดตามเยอะมากเนอะมันเป็นลูกค้าเราเองเนี่ยแหละค่ะ
อืม อ๋อ
ที่แบบเจอกันครั้งแรกเนี่ยผ่าน Line Official ที่คุยสั่งอาหารกันแล้วเขารู้ว่าเป็นเราสองคนตอบเองอะค่ะเราก็คุยกับลูกค้าแบบ
อ่า อ๋อ เหรอ
โอ้โหคุยเวลาลูกค้าบอกปรับอันนั้นอันนี้เอามาปรับบอกเขาด้วยปรับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพอมันเริ่มจากตรงนั้นอะ
อ่า อ๋อ อ่าฮะ
เราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ยเทปกับพัดอะคือหนึ่งเรายึดมั่นในความจริงใจแล้วก็ honest มากๆคือ
ครับ อืม
อะไรที่ทำให้ลูกค้าได้ทำตอนที่เราทำคอนเทนต์กันอะจุดยึดอันหนึ่งของเราเลยคือต้องเป็นเรื่องจริง
อ่า ต้องเป็นเรื่องจริง
ใช่ค่ะอะไรก็ตามที่ไม่จริงเราจะไม่ทำ
อ๋อ เหรอฮะ
เราให้ความจริงใจกับลูกค้าตรงนี้สูงมากเพราะเรารู้ว่าจริงๆแล้วเขาสัมผัสได้ค่ะ
ครับ จริงแบบไหนบ้างที่เราบอกว่าเนี่ย
คือจริงในที่นี้คือจริงๆแล้วว่าค่ะในระหว่างที่เราทำกันมามันก็จะมีกระแสหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับขอยกตัวอย่างเรื่องนึงที่รู้สึกว่าแบบอันเนี้ยคือเราจริงใจกับลูกค้าจริงๆ
ครับ อ่าฮะ อืม
ตอนนั้นเราไปทำรายการรายการนึงแล้วก็
อืม
มีเรื่องของเมื่อก่อนเนี่ยตัว Emily's เนี่ยเราไม่ได้เวลาที่เราคัดของเราทิ้งอะค่ะไม่ว่าจะเป็นพวกคือด้วยความที่เราคัดแต่แบบของที่เรารู้สึกว่ามันต้องแบบเห็นแล้วมันต้อง
ครับ ดี
ตรง
สวยงามด้วย
ๆ
ตามมาตรฐาน
ไม่ใช่แค่ทานได้อะไรอย่างเงี้ย
ตรงตามมาตรฐานเราอ่ะ
มันจะมีการคัดผักหน้างานทิ้งค่อนข้างเยอะเพราะว่าอยากให้ลูกค้าได้ใบที่แบบ
อ่า
คือต้องดีเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ดีๆเลยต้องดีเท่านั้นอ่าอ่าฮะ
ใช่ค่ะน่าทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตอนนั้นมีรายการหนึ่งมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแพนไปเห็นถังขยะที่แบบโอเคเราทิ
อืม อืม้
งผักรวมกับถุงมืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งณตอนนั้นเราไม่ได้มีการเอาผักไปทำอย่างอื่นต่อ
อืม อืม ครับ
ลูกค้าเนี่ยก็มาเมนกันแล้วก็มีลูกค้าที่ทักเข้ามาใน Official ด้วยว่า
อ่าฮะ
เฮ้ยเขาว่ามันสามารถเอาไปทำตรงนั้นตรงนี้อย่างนั้นได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ทำเป็นประโยชน์กว่านี้ได้ที่มากกว่าทิ้งมันเหมือนเป็น
ใช่ค่ะ
food waste เลยค่ะ
เหมือนฟู้ดเฟ
ใช่อะ
ใช่
สนะ
เราก็เฮ้ยจริงด้วยว่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
แบบบอกลูกค้าเลยขอบคุณมากเลยนะคะที่แบบแบบให้คำแนะนำตรงนี้เดี๋ยวจะรีบปฏิบัติเลยแล้วก็มาประชุมทีมกันเลยว่า
ครับ อ่า ครับ
โอเคเราทำแบบที่ลูกค้าบอกได้ไหมไปที่ไหนได้บ้างก็รีบติดต่อทำแล้วเราก็
อืม
ทำคลิปออกมาบอกลูกค้าเลยว่า
อ๋อ
เฮ้ยเราน้อมรับ feedback นะแล้วเราขอบคุณที่แบบทุกคนช่วยกันแก้แล้ววันนี้เราแก้แล้วนะแบบ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
ขอบคุณทุกคนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่คือเรื่องจริงในการสื่อสารออกไปถูกไหม
ใช่
ใช่
ฮะ
ใช่เรายอมรับแล้ว
ค่ะ
อืม
เราแบบเราแก้ไขอะไร
เหมือนอันไหนที่เราทำผิดพลาดเรามีพอเรารู้เราก็แก้ไขทันที
อืม อืม ครับ
อย่างเช่นผักตรงนี้ค่ะที่ คนดูมองว่ามันเป็น food waste ที่แบบเอาไปทำประโยชน์ได้ตรงนี้เราก็เอาไปบริจาคให้กับมูลนิธิที่เขาต้องการค่ะ
อ่า อ่า งั้นจากนี้ไป Emily's มองยังไงต่อครับถ้าเรามองว่าต่อไปอีก3ปีหรือ5ปีเราจะไปอยู่ตรงจุดไหนครับสำหรับแบรนด์นี้
ค่ะก็ถ้าเอาเร็วๆนี้นะคะในปีนี้เราอยากไป explore ต่างจังหวัดเยอะๆเราอยากรู้ว่า
ครับ
เราจะหา hub สาขาถาวรเนี่ย
อืม
ลงต่างจังหวัดเราจะไปลงจังหวัดไหนดีก็เลยทำให้เรามีเป็นแบบเหมือน Emily's on Tour ในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อ explore
อ๋อ Emily on Tour อ
ใช่
ใช่ค่ะก็ไปต่างจังหวัดทุกเดือนเลยค่ะก็มีพัดกับเพชรเนี่ยเราไปกันเองด้วยนะคะ
า อ๋อเหรอครับ
เราก็จะไปเจอลูกค้าเองเนาะวันแรกๆเราก็จะไปหาแล้วเขาก็กลับมาอันนี้ก็เป็นการ
ครับ อะฮะ
explore ในระยะสั้นๆค่ะแล้วก็ถ้าไกลออกมาหน่อยเนี่ยก็ถ้ามีโอกาสจริงๆนะคะก็อยากไปจับต่างประเทศค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อตั้งเป้าไหมครับจะไปประเทศไหนยังไงเอาคร่าวๆตอนนี้เท่าที่มอง
ก็จริงๆเดี๋ยวจริงๆเดือนกันยาเรามีไปเกาหลีด้วยค่ะ
ไปเกาหลีด้วยนะครับอา
ใช่ค่ะก็ไปลองตลาดเหมือนกันจริงๆพอไปลองสิงคโปร์เนี่ยก็
ครับ
จริงๆก็เหมือนได้คำตอบกลับมา
อ๋อ
ด้วยว่าเฮ้ยเราทำเราไปได้นะมันเป็นรสชาติที่คือจริงๆแล้วอะค่ะแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะมี base การทานที่รสชาติไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช่อืม
ใช่โชคดีที่จุดกำเนิดเราเป็นประเทศไทยค่ะประเทศที่ครบรสชาติใครทานอาหารไทยก็บอกอร่อยเพราะฉะนั้นแล้วอะ
อ๋อ
พอเราไปอะมันทำให้เรารู้เนอะว่า
อะฮะ
เฮ้ย มันถูกปาก
ครับ
คนชาตินี้ว่ะเรามาได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อะฮะ
ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า
อือฮึ
ฮับที่สิงคโปร์เนี่ย
อืม
มันเป็นมีความเป็นไปได้สูง
ครับ
เราเห็นโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือทั้งระยะกลางนะฮะแล้วก็ระยะสั้นที่เราจะไปใน 3-5 ปีนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วผมเชื่อเลยว่าขายดีอย่างนี้นะต้องมีคนเลียนแบบ ถูกไหม
ค่ะ
และเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ก็มีบ้างค่ะ
ฮะเป็นไงฮะอืม
ค่ะ คือจริงๆแล้วเรามองมันเป็นโอกาสมากกว่านะคะว่าคือความตั้งใจของเพชรกับพัดอะเราไม่ได้อยากแค่แบบเฮ้ยให้ร้านเราขายดีแต่เราอยากให้เมนูนี้มันเป็นอีกหนึ่งเมนูที่มัน
ครับ
represent ประเทศไทยได้
อะฮะ
เพชรมองว่าจริงๆแล้วอะก๋วยเตี๋ยวกับคนไทยเนี่ยมันอยู่คู่กันมานานเหมือนกันนะคะ
ใช่อือฮึ
ใช่ค่ะเราก็คิดว่า ถ้าวันไหนสักวันเนี่ยเราก็อยากให้เส้นหมี่ไก่ฉีกเนี่ยมันเป็นเมนูที่ represent ประเทศไทยได้
ครับ
ต่างชาติมาเนี่ยต้องนึกถึงเมนูนี้ไม่เหมือนกับต้มยำกุ้ง
อืม อา
ก๋วยเตี๋ยวเรือผัดไทยใช่ค่ะ
ผัดไทยอาอย่างเงี้ย
เราอยากให้เส้นหมี่ไก่ฉีกเนี่ยเป็นหนึ่งในเมนูนั้นได้เพชรก็มองว่าการที่หลายๆหลายๆคนเนี่ยทำเมนูนี้ทำให้เมนูนี้มันฮิตขึ้นมาเรื่อยๆมันก็เป็นโอกาส
ครับ อือฮึ อา อือฮึ
มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าถามในส่วนของว่าโอเคมีรู้สึกไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเพชรตอบว่าไม่รู้สึกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้วค่ะ
อะฮะ ก็ไม่ใช่เรื่องจริงครับอืม
ใช่ค่ะแต่ว่ามันจะรู้สึกกับบางร้านจริงๆที่
ครับ
ลูกค้าทักมาเช่นพี่ซื้อผิดพี่นึกว่าเป็นของเราเพราะว่ามองผ่านๆมันเหมือนกันมากอะไร
เอออย่างเงี้ย อะฮะถูก
ก็มีรู้สึกบ้างค่ะ
อ๋อ
แต่แค่เราไม่ได้ว่ายังไงก็คือเราไม่ได้ทำอะไรกับมันเราเอาเวลามาโฟกัสที่ตัวเรากับลูกค้าเรามากกว่าว่าเรายังพัฒนาตัวเองอะไรได้อีก
อือฮึ อะฮะ อืม
อะไรที่ยังพัฒนาให้ลูกค้าได้อีก
อือฮึ
ตัวเราดีขึ้นได้ยังไงบ้างมากกว่ามันจะเป็นการโฟกัสที่ตัวเราเองมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อาจจะคิดว่าตรงนั้นคือหัวใจที่เลียนแบบยากถูกไหม
ด้วยค่ะ
นะเพราะ
การที่เราพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดค่ะ
พอเราพัฒนาตัวเองตัวเองตลอดแล้วมันเป็นตัวตนของเราตลอดอันนี้คือสิ่งที่ยังไงก็ไม่มีวันที่จะเลียนแบบกันได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ทุกคนก็พูดอยู่เสมอนะว่าทำร้านอาหารกับทำร้านเครื่องดื่มเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะฮะในสถานการณ์เศรษฐกิจธุรกิจปัจจุบัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คิดอย่างนั้นไหมฮะถ้าดูจากความสำเร็จของเรา
คิดอย่างนั้นค่ะ คิดอย่างนั้นค่ะ
อืม
เพบรู้สึกว่าคือด้วยความที่สมัยเนี้ยเรา เหมือน ต้องยอมรับว่าร้านอาหารก็เกิดขึ้นเยอะ การแข่งขันก็สูงขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ ถูก
ผู้บริโภคก็เลือกที่จะบริโภคมากขึ้นผู้บริโภคฉลาดเลือกมากขึ้นด้วยถูกไหมคะ
จริง ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะเพชรว่าเราต้องเหมือน adapt ตัวเองเนาะเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้าอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม อืม
เพชรว่าที่สำคัญคืออาหารอร่อยอย่างเดียวไม่ได้ละ customer experience เนี่ยสำคัญมาก เพชรว่าลูกค้าเขามองหามากกว่าความอร่อยเขามองหาประสบการณ์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่าฮะ อืม
Emily's เราเลยให้ value กับ customer experience มาก
ครับ
ทำไงก็ได้ที่เขามาถึงแล้วเขาจะไม่ได้รู้สึกแค่ว่าอาหารอร่อยแต่เขาต้องได้ความรู้สึกดีๆกลับไปความประทับใจกลับไปอะไรเงี้ยตรงนี้เราให้ความสำคัญมากค่ะ
อืม ครับ อืม โซเชียลมีเดียที่เอื้อให้กับธุรกิจประเภทอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยก็แข่งกันเยอะมากเลยมองยังไงครับยากง่ายแค่ไหนอืม
พัดมองว่าการที่มีโซเชียลมีเดียมันก็ช่วยร้านอาหารได้ค่อนข้างเยอะนะคะถ้าเป็นก่อนหน้านี้สมัยก่อนอาจจะต้องใช้เงินแบบจำนวนเยอะมากในการลงโฆษณาใช่ไหมคะแต่พอทุกคนมีโซเชียลเน็ตเวิร์กมีมือถือ
อืม ใช่ ถูกอืม อืม อืม
เราสามารถนำ create ไอเดียแล้วก็มาลงเป็นคอนเทนต์เพื่อเพิ่ม awareness ให้กับร้านได้ค่ะ
อ่าฮะเพราะ
เป็นตัวช่วยได้ดีมาก
มันจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจร้านอาหารไปได้ไหมครับถ้ามองในแง่การทำโซเชียลมีเดีย
ไปได้นะคะแต่ก็ต้องสำหรับพัดนะคะก็ต้องควบคู่ไปกับตัวสินค้าของเราด้วยค่ะอย่างถ้าคอนเทนต์ดี
อืม อืม อืม
ไปเตะตาลูกค้าลูกค้าเขามาลองปุ๊บแล้วประสบการณ์ไม่ดีเขาก็คงไม่กลับมาค่ะ
อืม อ่าฮะหลายคนอยากทำธุรกิจนะฮะหลายคนอยากตั้งธุรกิจมากแต่เจอสภาพเศรษฐกิจธุรกิจปัจจุบันมันก็ยังเหนื่อยมากและแข่งขันกันสูงมากรอดก็ไม่ใช่ว่าง่าย ถูกไหมฮะไอ้ไม่รอดเนี่ยก็เป็นคำถามเยอะมากถูกไหมฮะแต่จากความสำเร็จที่เคยทำมาไม่เคยทำอาหารเลย
ใช่ค่ะ
จับพลัดจับผลูมาตรงนี้แล้วดังระเบิดเถิดเทิงเลยในยุคที่เป็นอย่างนี้เนี่ยเราใช้หลักการยังไงให้กับหลายคนที่สนใจอยากจะตั้งธุรกิจในช่วงเวลานี้ครับ
ค่ะ เพบว่าถ้าสำหรับเพบนะคะ ถ้าจะทำธุรกิจอาหารนะเพบอยากให้มีความจริงใจค่ะ
อืม
คือสำหรับเพบอะแบบความ honest นี่คือแบบยืนหนึ่งมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเพบก็เชื่อว่ามันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ Emily's มีทุกวันนี้นะคะ
อืม
อย่างที่เพบบอกทุกวันเนี้ย คนส่วนมากจะโฟกัสที่ marketing เนอะแบบว่าเราจะทำยังไงให้คนเห็นเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เพบว่าสำคัญมากกว่านั้นก็คือต่อให้เราจะทำ
อ่า
marketing ดีแค่ไหนอะค่ะลูกค้าสัมผัสมาสัมผัส product แล้วมันไม่เหมือนที่เราขายอะ
อ่าฮะ
บทที่เขาจะประทับใจกลายเป็นเขาเสียความรู้สึก
เสียความรู้สึกอืมอืม
ใช่ค่ะมันก็ทำให้คนรู้จักเราเยอะขึ้นจริงแต่ว่าธุรกิจมันจะไม่ยั่งยืนค่ะแบบว่า
อืม
เพราะฉะนั้นนะความจริงใจเป็นสิ่งสำคัญเราดีอะไรเราบอก
อ๋อ อ่า ครับ
เราพลาดอะไรเราก็บอกเราปรับปรุง
ครับ อืม
คือ ความจริงใจที่มีให้กับลูกค้า
อ่าฮะ
สำคัญที่สุดเพราะว่ามันจะทำให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ที่ดี experience ที่ดีประทับใจแล้วเขาจะกลับมาหาเราซ้ำหรือมากกว่านั้นแนะนำเพื่อนแนะนำคนรักให้กลับมาหาเราด้วยใช่ค่ะ
อืม อ๋อ ครับอืม
สำหรับพัดมองว่าน่าจะเป็น หาจุดแตกต่างของตัวเองให้เจอค่ะด้วยความที่ธุรกิจอาหารเนี่ย
อ่าฮะ
มีคนเปิดร้านใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเราต้องทำให้ร้านของเราเนี่ยมีจุดแตกต่างเป็นเอกลักษณ์เพื่อให้ลูกค้าจดจำเราได้ค่ะแล้วก็บิวแบรนด์จากตรงนั้นค่ะ
ใช่ อืม อืม ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่คือการฉีกวิธีคิดและวิธีทำที่ชัดเจนว่าร้านอาหารเมนูเดียวก็รอดแถมรุ่งอีกต่างหากนะครับ